ทุกคนคือวันนี้อยากมาแชร์เรื่องขั้นตอนของการให้บริการในโรงพยาบาลนะครับว่าแบบเอ๊เชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีความสงสัยว่าเวลาไปโรงพยาบาลทีนึงเนี่ยนะจะต้องทำอะไรบ้างทำไมแบบมันใช้เวลานานทำไมขั้นตอนมันเยอะแยะยุ่งยากไปหมดอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่านะส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของ information นะครับหรือว่าการให้ประชาสัมพันธ์ว่าจริงๆแล้วขั้นตอนในโรงพยาบาลมันมีอะไรบ้างคนที่มาใช้บริการเนี่ยจะได้เตรียมตัวเตรียมเวลาเตรียมใจได้ว่าต้องไปผ่าน step อะไรบ้างในแต่ละวันนะครับซึ่งโรงพยาบาลจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะโรงพยาบาลส่วนใหญ่นะฮะในประเทศไทยเนี่ยของทั้งทางรัฐทั้งเอกชนที่ไหนก็ตามนะฮะ สิ่งแรกเลยขั้นแรกสุดเนี่ยมักจะมามาถึงคือทุกคนต้องเสียบบัตรประชาชนนะทุกวันนี้เป็นตู้ kiosk นะให้บริการอัตโนมัตินะเสียบบัตรประชาชนแล้วก็มันจะขึ้นสิทธิ์ในการรักษาทันที สิทธิ์ก็จะแบบตั้งแต่สิทธิ์เบิกจ่ายตรงนะประกันสังคมนะบัตรทองผู้สูงอายุสิทธิพิการต่างๆแล้วแต่เราลงทะเบียนไป พอมันขึ้นสิทธิ์ปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมีโต๊ะที่เขาเรียกว่า triage triage หรือหน่วยที่เขาจะคอยดูว่าวันนี้คนไข้ที่มาโรงพยาบาลเนี่ยฉุกเฉินไหมจำเป็นต้องให้ส่งคนไข้ไป โอ พี ดี ไป อี อาร์ หรือว่าไป เอ็น ซี ดี หรือไปที่ไหนนะฮะคนนี้เขาจะช่วยคัดกรองพอผ่านการคัดกรองที่ triage เสร็จแล้วปุ๊บนะสมมติว่าถ้าไป โอ พี ดี หรือไป อี อาร์ ก็ตามก็ไปตามตามจุดนัดซึ่งถ้าเป็นคนไข้ตรวจคนไข้นอกจะมีโต๊ะซักประวัตินะครับก็คุณพยาบาลก็ทำการหน้าที่ในการซักประวัติตรงนั้น เราก็พอซักประวัติเสร็จปุ๊บเราต้องถือบัตรคิวเนี่ยทุกคนนั่งรอทีนี้ รอเรียกจากคุณหมอคุณหมอก็จะเรียกเข้าห้องตรวจ มีกี่ห้องก็ว่าไปนะฮะพอหมอตรวจเสร็จปุ๊บถ้าหมอเอ๊ะจำเป็นต้องตรวจแลบตรวจเลือดนะ คนไข้ก็ต้องถือบัตรคิวเนี่ยไปห้องแลบห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจเลือดตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะอะไรแล้วแต่ที่จำเป็นที่คุณหมอบอก ตรวจเสร็จปุ๊บก็รอนะฮะกลับมารอที่เดิม รอหมอเรียกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าไปดูว่า เป็นอย่างไรทีนี้ในระหว่างที่รอเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นเต้นอะไรทั้งสิ้นนะ ถ้าผลเลือดมันออกผลเลือดมันพร้อมเนี่ยฮะมันจะเด้งไปที่ห้องคุณหมอเองหมอเขาจะรู้ทันทีว่า แลบเลือดของคนนี้เสร็จแล้วเขาก็จะเรียกเข้าห้องตรวจนะฮะถ้ามันคิวเยอะเราจะรอนานนิดนึง หลังจากนั้นไปเสร็จปุ๊บนี่กระบวนการยังไม่ถึงห้องยานะแป๊บหนึ่งเราก็ส่งพอโอเคหมอตรวจเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวไปรับยาไปฉีดแล้วกลับบ้านนะ คนไข้ต้องถือบัตรคิวบัตรเดิมนี่แหละอีบัตรคิวที่คุณได้ได้ตั้งแต่ตอนแรกเดี๋ยวถือไปเลยนะถือไปที่ไหนก็ถือไปตลอดอย่าลืมเด็ดขาด นะไม่เพราะว่ามันเป็นใบเดียวที่จะสื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์แต่ละห้องอ่ะทุกคนมันจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะไปถึงห้องยาปุ๊บ ห้องยาทำอะไรอีกก็เรียกไปเช็คสิทธิ์นะสิทธิการรักษาหมายถึงว่าสิทธิการรักษาคนไข้มาวันนี้มันตรงไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีรายการทั้งยาทั้งการรักษาอะไรต่างๆอะไรเบิกได้อะไรเบิกไม่ได้ ก็ส่งไปการเงินส่งไปสิทธิบัตรอีก พอมันเรียบร้อยปุ๊บก็ค่อยกลับมาห้องยาแล้วห้องยาก็จะจัดยาให้ แต่ถ้าได้มีการแก้ไขรายการยาอีกต้องส่งคนไข้กลับไปหาคุณหมออีกนะพอยพอยกระบวนการมันเยอะมากทุกคนนี่มันเป็นแบบรายละเอียดเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ พอจ่ายตังค์รับยาเสร็จปุ๊บทำไงต่อทุกคนกลับบ้านได้กลับบ้านได้นะ กลับบ้านทีนี้พอถามว่าเอ๊ะ ต้องมาอีกไหม นะบัตรนัดมีไหมมีก็มาตามนัดไม่มีก็ไม่ต้องมานะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น point หนึ่งที่แบบโอ้โห flow มันยาวเหยียดมากทุกคนไล่ใหม่สรุปก็คือว่าขึ้นบัตรนะ คัดกรอง ไปตรวจคนไข้นอกหรือคนไข้ฉุกเฉิน เจาะแลบให้เจาะเจาะเสร็จกลับมานั่งรอหมอเรียกหมอตรวจเสร็จส่งรับยารับยาเสร็จกลับบ้าน นะ step ประมาณนี้อันนี้กรณีที่แบบคนไข้มาแบบ walk in มาแบบหรือมาตามนัดหรืออะไรนะคือเช้าเย็นกลับเช้าเย็นกลับ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบรอว่าแบบเฮ้ยนอนโรงพยาบาลหรือผ่าตัดหรืออะไรซึ่งมันถ้ามันมีเครื่องนี้มันจะกลายเป็นแบบโอ้ยาวไปอีกนะฮะเข้าใจทุกคนมากเลยคือการแพทย์มันมีปัญหาที่ว่าบางทีเรามาให้บริการเนาะหนึ่งคนทำได้หน้าที่เดียวหนึ่งคนไม่ได้ทำแบบทุกอย่างมันต้องใช้แต่ละที่หน้าที่อะ connect กันเพราะฉะนั้นพอมันต้องการ connect แต่ละหน้าที่กันนะปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันเลยต้องเชื่อมแต่ละงานเราต้องรับบริการแต่ละจุดเลยใช้เวลานานมากพอสมควร นะฮะ